สวัสดีครับดีครับ .com นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกำหนดหน่วยวัดของไม้บรรทัด ในโปรแกรม Microsoft Word 2021 นะครับ สำหรับหน่วยวัดของไม้บรรทัดใน Word ตรงนี้นะครับ ถ้าของใครยังไม่มีหรือว่าเผลอทำหายไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปิดตรงไหนนะครับ ให้มาคลิกที่แท็บ View ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ Ruler นะครับ ตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็ติ๊กออก ถ้าต้องการก็ ติ๊กให้มีแบบนี้นะครับ ก็ จะแสดงแถบไม้บรรทัดให้เราได้เห็นแล้วนะครับ ทีนี้ตรงแถบไม้บรรทัดตรงนี้เนี่ย ปกติก็จะแสดงเป็น หน่วยนิ้วนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน หน่วยวัดได้ตามความต้องการของเรานะครับ อย่างเช่น ต้องการแสดงเป็นเซนติเมตร เป็นมิลลิเมตร เป็น point หรือว่าเป็นไพกาก็ได้นะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ ให้คลิกที่แท็บไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาคลิกที่คำสั่ง Option ตรงนี้นะครับ หน้าต่าง Word Option ก็จะถูกเปิดขึ้นมา หรือเราสามารถกดคีย์ลัดบนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไปก่อน ถ้าเราต้องการเปิดหน้า Word Option ขึ้นมาโดยการกดคีย์ลัดบนคีย์บอร์ดก็ให้กดปุ่ม Alternate นะครับ กดปุ่ม F แล้วก็กดปุ่ม T นะครับ หน้าต่าง Word Option ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราจะกำหนดหน่วยวัดของไม้บรรทัด ก็ให้มาคลิกที่แท็บ Advanced ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงส่วนของ Display ตรงนี้นะครับ ก็จะมีหัวข้อ Show Measurement in Units of นะครับ ตรงนี้ ก็ให้เราเลือกได้ตามต้องการนะครับ หน่วยที่เราเลือกได้ก็จะมีเป็น inch นะครับ ก็คือนิ้วนะครับ ตัวเลือกนี้คือนิ้ว ตัวเลือกนี้ก็คือเซนติเมตร ตัวเลือกนี้คือมิลลิเมตร ตัวเลือกนี้ก็คือ point นะครับ ตัวเลือกนี้ก็คือไพกาก็แล้วแต่งานของเรานะครับ แล้วก็ความต้องการของเราว่าเราต้องการให้แถบไม้บรรทัดโชว์เป็นหน่วยแบบไหนนะครับ อันนี้ค่าเริ่มต้นของผมเป็นนิ้วนะครับ ผมต้องการเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรก็คลิกที่ตัวเลือกเซนติเมตรตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้หน่วยของไม้บรรทัดของเราก็จะเปลี่ยนเป็น เซนติเมตรตามต้องการแล้วนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นหน่วยอื่นๆ ก็ทำตามขั้นตอนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกหน่วยที่ต้องการได้เลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ